ลาลาลาว่าไงเท่าแก่ วันนี้ว่าจะ ทำอาวุธซะหน่อย พอดีเพิ่งได้มาเฮ้ย เฮ็ดไม่พอ ไม่เป็นไร วันนี้ผมก็ มีวิธีหาแร่นะครับผม มีวิธีการฟาร์มแร่ ต่างๆมาแนะนำนะฮะ โดยที่ว่าถ้าเราฟาร์มธรรมดาเนี่ย มัน ผมว่ามันช้านะ บางทีเราใช้ในจำนวนปริมาณที่มากเนี่ย มันก็ไม่พอใช้ใช่ไหม แล้วท่านี้ ผมมีวิธีวิธีหนึ่งเว้ยทุกคน แต่มันเป็นวิธีที่สาย dark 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 หน่อย ออก dark dark โอเค ก่อนอื่นเนี่ยนะ การที่เราจะหาแร่เนี่ย ผมจะบอกวิธี ธรรมดาธรรมดาที่คนธรรมดาเขาทำกันนะฮะเขาก็จะมี เว็บไซต์นะครับในการดูแร่ก็คือเว็บไซต์เนี้ยนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูจะขึ้นลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะเคยได้สัมผัสหรือว่าเคยได้ใช้กันมาบ้างแล้วแหละครับ อันเนี้ยเราก็ติ๊กที่นี่ใช่ไหมสมมุติเราต้องการแร่สีฟ้าเนี่ยเราก็แค่ติ๊กไปแล้วก็เอ๊ะ เออมันอยู่ตรงไหนว่าอะไรเงี้ยตรงไหนมันมีเยอะก็จะเห็นด้วยว่าบริเวณมังกรนี่ก็เยอะนะแล้วก็ อืมเนี่ยนะบริเวณใต้ไอ ภูเขานกกระเรียงอ่ะเซียนอ่ะเซียนนกกระเรียงอ่ะ ก็มีทั้งสี่อันอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะเอาจริงๆอ่ะแต่ ทำไงได้ ธรรมดาโลกมันไม่จำ ทำอะไรที่มันเหมือนชาวบ้านเขาโลกมันไม่จำอ่ะ เออ ซึ่งตรงนี้โอ้โหตรงนี้ก็ใช้ได้เลยอ่ะมีหลายอันอยู่นะเนี่ย โอเค เรามาเริ่มวิธีดักดักกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะนะ กด เอฟ สอง หาใครก็ได้ที่มันเวลประมาณสักยี่สิบสี่ขึ้นอ่ะ อืม กำลังดี ยี่สิบสี่ขึ้นยี่สิบห้าเออประมาณนี้ กดไป แล้วกดขอจอยเข้าไปนะ ยี่สิบห้ายี่สิบสาม ยี่สิบห้า อ่ะยี่สิบสามยี่สิบสองอ่ะลองดู คือถ้าวิธีเนี้ยคือถ้าเขายังไม่ได้เปิดเสาหรือเปิดจุดเนี่ย มันจะ
大きな木の上に腰掛けて、飲みきれないほどのリンゴ酒を片手に持つんだ。
สวยเพราะว่าเราอ่ะจะไม่สามารถ วาร์ปเสาไปลงในจุดที่เราจะไปเก็บแร่ได้
ほら。
กดไปนะฮะอ่ามีคนตอบรับ มีคนตอบรับเลย เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่า วิธีกินเกียนนี้ จะไวแค่ไหน ก็ทักทายเขาสักหน่อยอ่าไฮ แบง Hello you มีอะไรให้ฉันช่วยไหม ขณะที่มันกำลังชะล่าใจนั้น เราก็ สายตาเราก็ต้องไวนิดนึงนะ เราก็กดไป กดมา เพื่อที่จะพร้อมในการ เก็บแร่นั้น เราก็ต้องเอาดับใหญ่มาใช่ไหม จริงๆตรงนี้มันก็ มันก็ใช้ได้อยู่นะ มันก็ได้แร่ขาว ตรงที่เรามาเกิดในโลกของเขาเนี่ยแร่ขาว เนี่ยนะแร่ฟรีทั้งนั้นเนี่ย นะ แต่จุดประสงค์เนี่ยเราจะมาหาแร่ฟ้าใช่ไหมเราก็ไปเลย เขาเซียนเขาเซียน ปลดยังไหนดูดิโอ้โหเขาเซียนยังไม่ปลดนะฮะคนนี้ เขาเซียนไม่ปลดไม่เป็นไรนะฮะเราก็ไปทางจุดที่ คิดว่ามีแร่เยอะนะเราก็วาร์ปลงไปเลย เราก็ อ่าไปดังจุดที่มีแร่เยอะๆอ่ะเออเราก็วาร์ปไป วาร์ปลงไปเลยนะฮะนี่ไง นี่ไง รออะไรนะครับวินาทีทองนี้ กว่าเขาจะรู้ตัวนะฮะเขาก็ยุ่งยุ่งอยู่อ่ะเออแบบเออเนี่ยเราก็มาช่วยนะแบบเออ เก็บไว้มันก็ไม่ได้ใช้ นี่ไง เก็บไว้ก็อาจจะไม่ได้ใช้ไง อืม เนี่ย เราก็มาช่วยเออเก็บแร่ให้เขาอะไรอย่างนี้ เนี่ยนะฮะ ในขณะที่เขายังไม่ตอบแชทเรานั้นเราก็เพลินๆไป เพลินๆไป แม่ตรงนี้มันเก็บไปแล้ว จริงๆตรงนี้มันจะมีแร่ฟ้าสองอันนะทุกคน เสียดายน่าเสียดายที่ตรงนี้เขาไม่ปลดนะฮะ เป็นอะไรที่น่าเสียดายมากตรงนี้ก็
行動するんだ、旅人よ。
แต่ว่าเขาไม่ปลดนะฮะ
失われた紙片が
ไม่เป็นไร
僕たちを待っている。
เราก็ไปหาเหยื่อ รายต่อไปกันเลยก็ได้นะจริงๆ ไหนดูซิมีแร่ไหมแหม มีแร่ด้วย เราก็ชะลอช้าอยู่ใหญ่ รอรอช้าอยู่ใหญ่ เราก็รอช้าอยู่ใหญ่ ไอ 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 Love you อะไรนะ ว้าว เดี๋ยวนะฮะ เนี่ยนะฮะ คือถ้าเราเอาตัวหอกมามันจะช้านะฮะผมถึงแบบพยายาม กระทุ้งนะครับถ้ากระทุ้งมันก็จะแรงหน่อย นะฮะกระทุ้งอย่างเงี้ยครับ นะฮะพยายามกระทุ้งอะไรเงี้ย Let's go Let's go นะฮะกว่าเขาจะรู้ตัวก็แล่หมดเสียแล้วนะฮะ ก็เป็นวิธีของคนดักๆนะครับผม อุ๊ยอยู่ๆ quest ก็ขึ้น
走る走るより飛ぶ方が早いよ。
สะเทือนไปทั่วโลกเลยเหรอ
うん。
ในฟ้าซะด้วยลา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  โอ้โหเก็บลำบากเลย ตัวอะไรมาวะนะ โอ้โหเก็บลำบากมากเลย โอ้ย ใครที่ ไม่มีดาบใหญ่ก็จะรู้นะฮะว่าการตีแร่นั้น เป็นอะไรที่ลำบากมาก โอ้โห ดูเด็มันตีไม่เข้าอ่ะ ก็แนะนำให้เปลี่ยนตัวละครก็ดีนะ มันเป็นเหลี่ยมที่แบบ โอเค
足元に。
ได้ไปเยอะแล้วเพื่อนขอบคุณ ยังไม่ทันได้บอกขอบคุณ เลย นะฮะ นี่แหละเดี๋ยวลองอีกสักคนนึง เราจะลองอีกสักคนนึงนะฮะ เวลเท่าไหร่ดี ยี่สิบอะไรเงี้ยเออกำลังดี กำลังยุ่งยุ่งอยู่เงี้ย โคตรจีอะ
お、
โอ้โห
走るより飛ぶ方が早いよ。
ส่วนใหญ่เขาจะยุ่งกันกับไอ้นี่นะลงชั้นนี่นะ โอ้โหมีดีลุกซ์ด้วย ไม่ธรรมดาเลยพ่อหนุ่มคนนี้ มีดีลุกซ์ด้วย เอาเรื่อง เอาเรื่องจะจับ ตรงนั้นทำไมไม่ปลดล่ะ ไป เราก็ตามตามสูตรเลยนะฮะ รู้สถานที่ไหนเด็ดๆแล้วก็ไปที่นั่นเลยฮะ สู่ความเวิงว้าง อ่าอาจจะแวะแวะตีแร่ข่าวสักนิดนึงถ้ามีเวลา เสร็จยังอะเพื่อน โอ้ช้าจริงเลย ช้าจริง ว้าว ดูกองแร่นั่นสิ <coughs> เฮ้ย โอ้โห หมู เอาละเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป การโจรกรรมแร่นะฮะก็มันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถฟาร์มแร่จุดที่มันมีแร่ฟ้ารวมตัวกันอยู่เยอะๆนะฮะได้แบบรวดเร็วมากนะฮะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ อืมเราก็สามารถฟาร์มในโลกของเราได้แหละจริงๆอ่ะเราก็ทำเพลินๆรวมถึงแบบ เราก็อาจจะสามสามารถหากล้องไปด้วยหรือว่าหากระสือไปด้วยก็ได้นะเนี่ยไอ้พวกดวงไฟวิญญาณอะไรเนี่ย อืม จริงๆแล้วมันก็สามารถหาได้เพราะว่าโอ้โหจากแมปของเรานี่ก็เยอะมากเลยนะแล้วไอ้แร่พวกนี้เนี่ยถ้า ถ้ารู้มาไม่ผิดน่าจะภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเกิดนะฮะมันไม่ได้ว่าแบบเราเก็บไปแล้วก็หายไปเลยอะไรอย่างนี้นะ ใช่เพราะว่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็จะเกิดใหม่รีสปาวใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผม ส่วนใครที่ ชื่นชอบคลิปวิดีโอทริคเป็นทริคเก็บทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะก็สามารถกดติดตามหรือว่ากดถูกใจไว้เพื่อให้เป็นกำลังใจในการสร้างสรรค์ ทริคหรือว่าเทคนิค ต่างๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำเนาะโอเคเจอกันครับผม